สวัสดีจ้ะเพื่อนๆลีจะอัดข้าวพองเดือน10นะคะ แดดดีลีนึ่งข้าวเหนียวลีแช่ข้าวเหนียวเมื่อคืนไว้แล้วนะคะ วันนี้ลีก็นึ่งประมาณ20นาทีนะคะ แล้วเนี่ยลีก็จะอัดแผ่นนะคะ เพื่อนๆ ข้าวเหนียวขาววันนี้ทำข้าวเหนียวขาวค่ะ ข้าวพองเดือน10จะ ตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งนะคะ เนี่ยลีก็ใช้ท่อ PVC มาตัด เสร็จแล้วค่ะแป๊บเดียวเห็นไหมคะเนี่ยนะคะ เนี่ยลีจะใช้ ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะในการเขี่ยนะแล้วแต่ว่าใครจะถนัดยังไงนะคะบางครั้งลีก็ใช้ตะเกียบนะคะมันง่ายสะดวกด้วยแล้วก็ใช้มือเกลี่ยๆหน่อยนึง อย่าให้มีรูปิดช่องหน่อยนึงอย่าให้หนาเกินนะคะเวลาเขี่ย เพราะว่าตาแตก